ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามผู้คนทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนพี่น้องเกษตรกรทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ ก็ให้มาดูกันนะครับท่านผู้ชม ว่าหารายได้ ช่วงยังไม่ได้ทำนานะครับช่วงยังไม่ได้ทำนา ก็ ผมจะมาให้ดูผักบุ้งกันนะครับท่านผู้ชมมาดูผักบุ้งกัน ซึ่ง ตอนที่เราไม่ได้ทำนาเนี่ยนะครับก็นาแปลงเนี้ยนะครับผมก็ไม่ได้ทำนาปังนะครับไม่ได้ทำนาปัง ก็ผมปลูกผักบุ้งเข้าไว้นะครับท่านผู้ชมปลูกผักบุ้งเข้าไว้ ก็ผมปลูกเข้าไว้ ก็ตั้งแต่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดก็ตั้งแต่ เดือนพฤศจิกานะครับพฤพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชม อันนี้นี่ผมให้มาดูกันนะครับนี่ยอดเขานะครับท่านผู้ชม ที่ผมจะมาให้ท่านผู้ชมให้ พี่น้องเกษตรกรดูวันนี้นะครับท่านผู้ชม และพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ผมปลูกเนี่ยผมปลูก ก็เหมือนผมพูดไปเมื่อกี้นะครับตั้งแต่เดือน พฤศจิกายนนะครับถ้าผมจะไม่ผิดก็น่าจะประมาณ ออกจากต้นเดือนเลยนะครับออกจากต้นเดือนเลย นี่ผมให้ดูยอดเขาก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าดูอย่างเงี้ยนะครับมันจะรกนะครับมันจะรกหน่อยนะครับ ซึ่งผมไม่มีน้ำนะครับท่านผู้ชม ไม่มีน้ำ ก็ช่วงเดือนมีนาเมษาฤดูร้อนที่ผ่านมาเนี้ยนะครับ ก็ผมปลูกเข้าไว้แล้วก็เผามันแก่นะครับเผามันแก่หรือเครือมันแก่นะครับเครือผักบุ้งเนี่ยนะครับผมเรียกตามภาษาตาม พื้นๆนะครับ ก็ช่วงที่ผมตัดออกไปแล้วทีนี้มันก็แก่นะครับฤดูร้อนมาก็ มันไม่มีน้ำนะครับมันไม่มีน้ำผมก็มาไถนะครับท่านผู้ชม ผมก็มาไถตัด เครือเขานะครับตัดเครือหรือตัดเผาผักบุ้งเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ตัดเครือหรือตัดเผาผักบุ้งเนี่ยตัดให้ขาดนะครับกบเข้าไว้นะครับ ในเมื่อดินมันมีความชื้นอยู่มันก็แตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม แตกขึ้นมาผมก็ช่วง ฤดูร้อนผมก็ได้เก็บอยู่นะครับก็ได้เก็บอยู่ ช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยนะครับ ผมก็ได้เก็บอยู่ว่า ก็ได้เก็บมาตลอดนะครับก็เนื่องจากมันแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับพอแตกยอดขึ้นมาใหม่ปั๊บ ทีนี้เริ่มมีน้ำนะครับท่านผู้ชม ผมให้ดูภาพกว้างๆให้ดูยอดเขาก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ยอดสวยนะครับ พอมีน้ำผมก็เอารถมาตีนะครับท่านผู้ชม เอารถไถนามาตีหรือมาย่ำนะครับ หรือมาย่ำ มาย่ำเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับนี่ นะครับ มาแตกขึ้นมาใหม่ ก็ในใน ลักษณะของเขาก็เป็นในรูปลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม ในรูปลักษณะนี้ นะครับ นะครับ แต่ปกติแล้วผักบุ้งเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานนะครับท่านผู้ชม ไม่เกิน สามสี่ เดือนก็ต้องไถหรือทำใหม่นะครับ ที่ทำนาเป็นอาชีพนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้ไถนะครับ ผมปลูกครั้งเดียว นะครับ ก็ได้เก็บเกี่ยวมาถึง ปัจจุบันนี้เลยนะครับ นะครับ ยอดเขานะครับท่านผู้ชม สวยๆอ่อนๆเลยนะครับ ผมให้ดูกัน ครับ พืชช่วงว่าง ที่ยังไม่ได้ทำ นานะครับ ยังไม่ได้ทำนา ก็ตอนนี้เข้าฤดูฝนละนะครับ ผมก็ จะลื้อก็จะทำนาละนะครับ ก็เสียดายนะครับ ก็เสียดาย แต่เราก็ต้องทำนาเอา เป็นหลักนะครับ เราไม่ปล่อยให้เป็นที่ว่างเปล่านะครับ เป็นหารายได้นะครับ นี่ท่านผู้ชมนี่ผมตัดออกมาแล้วนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ตัดออกมาให้ท่านผู้ดูผู้ชมพี่น้องเกษตรกรได้ ได้ดูกันนะครับ มีรายได้แทบทุกวัน ในสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับ มันช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชม